ครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีแฟนบอลทั่วทุกมุมโลกครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
นี้ดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นแน่นอนครับคงจะสู้
จอแบบนี้ต้องใส่แล้ว แม่เซฟได้ครับ โทนี่โครสมาแล้วครับ เอาละครับโอกาสมา ได้มีโอกาสดวล
มาครับ FC Mobile วันพฤหัสอย่างนี้เข้ามารับของกันก่อนดีกว่า มีอะไรทำเยอะเลย วันนี้เรามารับแต้ม อ่าเพชรในแรงก่อนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เราขึ้นแค่แชมเปี้ยนนะครับ เอาแค่แชมเปี้ยนนะหลักๆสำหรับสายฟรี ผมเนี่ยสายฟรีแน่นอน สามพันหนึ่งร้อย ครับ อ่า ตัวต่อตัว แล้วก็ไปรับของใน รางวัลเลื่อนขั้นอีกรับทั้งหมดนะครับ อุ้ยหลอดขึ้นมาแค่นิดเดียวเอง อันนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก มาดูกันครับ แล้วได้ใครได้ใครบ้าง ได้โล่ นี้ ได้แต้มมาแต้ม เทนเปลี่ยนเลเวล แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับใน แต้มแรงทุกคนอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ วันพฤหัสอย่างนี้ มีอะไรให้รับเยอะแยะไปหมดครับ ทุกสิ้นเดือนอย่างนี้ แล้วเปิดมาได้ใคร ซี บี อาร์เจนตินา บอลมัด ไข่วะ เซเนซี่ร้อยสิบเอาไปแลกได้นะครับ แล้วก็ ร้อยเก้าเชลซี มารับ อันนี้กันต่อเลยเราเรายังไม่ได้รับนะครับ กดรับไปเลย อุ๊ย เด้งขึ้นมาสี่สิบ อุ๊ย เด้งขึ้นมาเยอะอยู่นะ มาลุ้นกันจะได้ใคร อันนี้กดไปเลย กดไปเลย ไม่มีอะไรมากนะครับ มันจะได้แต้ม อ่า อัพนักเตะด้วยนะครับ ไป ไป อันนี้เอาไปแลกหมดเลย เอาไปแลกแต้มหมดเลยนะครับ ก็มา อังกฤษ ซี เอ็ม แมน แมนยู เรียบร้อยเมสัน เมสันเมาส์ร้อยสิบครับ โอ้โห โอ้โห เหมือนรู้ว่าเราชอบอะครับ นักเตะแมนยูครับ เขาจัดมาให้เลยทีนี้ หืม แล้วเหลืออีกอันนึงครับ โอ้โห สุดๆอะ ตำนาน มาครับ รับเพชรเสร็จแล้วเราก็มารับอันนี้กันต่อนี้ขึ้นมา สี่สิบหรอ ขึ้นมาสี่สิบไหมทุกคนเมื่อกี้ จากสี่สิบมาแปดสิบ น่าจะใช่นะครับ มา มารอดูกัน แล้ว กดรับไปก่อน กดรับไปก่อน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ผมไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ นานๆจะตัดคลิปเสร็จที แล้วมาเลยจังหวะนี้ ไนจีเรียหรือเปล่า แอล เอ็ม ฟูแลม ร้อยสิบ อีโบบี้ เสร็จแล้วแล้วก็ เราไปแลกกันเลยดีกว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ดูครับ เว้นแค่เมสันเมาส์คนเดียวได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้มนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต้ม มาดูทีมของเรากันก่อนอัปเดต เฮ้ยไปดูในตลาดซื้อขายก่อนดีกว่า มีใครบ้าง นักเตะแมนยูเข้ามาใหม่ มีบูโน่ เอมบูโมมาใหม่ แม็กควายนะครับ แล้วก็นี่ตัวใหม่นี่ลุคชอมาตำแหน่ง ซี บี ครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด ล้าน จริงๆเราก็ซื้อได้นะ แต่กองหลังเรา มีเดอริกอยู่แล้วสิ ค่อยคิดดูอีกทีนึงครับว่าเราต้องการไหม ถ้าอัพเม็ด ถ้าอัพเม็ดน่าจะเอามาตำแหน่ง แอล บี ได้นะ แทนโดกูสลับกัน แต่มันแค่ร้อยสิบ แล้วก็ไม่มีใครแล้วเมสันเมาส์ เมสันเมาส์ยังไม่มีหรอ แสดงว่าเราเราเปิดได้ก่อนหรออย่างนี้ มาดูทีมครับนี่มา โอ้โห สุดหล่อ ได้เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เล่น ซี เอ็ม ได้ไหม ไม่ได้ ซี เอ เอ็ม เดี๋ยวต้องเอามาลองกันครับ ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ไหนขอดู อ่า เข้ามาดูนักเตะในตรงตาทีมนี้ได้นะ มีตัวอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อันนี้คือ เอา เอาตา บุตนะครับ แล้วก็ นักเตะที่เข้ามาใหม่นี่ มีลูนี่ มีใครอีกอะมีโอเว่น เอ้ย อันนั้นเอียนรัตนี่หว่า มีบ๊อบบี้ชาวตัน มีคาเซมิโร่ด้วย บูโน่ แล้วก็ชไมเคิล เนี่ยแสดงว่าเราเปิดมาได้ก่อนนะไอเมสันเมาส์เนี่ยเพราะว่าในในตารางซื้อขายมันก็ไม่มีนะ แล้วก็ มารับของ ตรงนี้ได้อีกตรงลีก ตรงลีกเสร็จตอนนี้เรามีแต้มเพชรอยู่ สามหมื่นแปด เรามาดูในหน้าของกิจใหม่กันดีกว่าครับมีอะไรบ้างมี เล่น เพื่อรับแต้มให้ครบให้ครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับเพื่อจะได้ลูกบอล ไว้นะครับ เล่นอันไหนก็ได้ครับแล้วแต่ทุกคนจะถนัดครับ นี่ครับ แล้วก็พอเราแลกแต้มได้ปุ๊บมันก็จะเป็น ในส่วนของ นี่โลโก้อย่างอย่างเรานี่ต้องจัดนะครับ เอามาแลก ตาแมนยูตรงนี้ครับโลโก้แมนยู แล้วแต่ทุกคนจะชอบทีมอะไรครับ นี่ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ย ของเราต้องจัดแมนยูแล้ว ต้องขยันทำกิจหน่อยนะครับแล้วก็ซีซั่นยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็จะมี อ่าริชาริสันกับแม็กอลิสเตอร์นะครับจะบวกหนึ่ง overall ตามเงื่อนไขเนี่ยครับ อันนี้คือตารางแมตช์การแข่งขัน ดูแมนยูเราหน่อยแมนยูเราอยู่ไหน แมนยูเจอแอสตันวิลล่าสี่โมงครึ่งวันอาทิตย์ แล้วก็หอเกียรติยศมีอะไรมีเทลลี่อองลี ให้เล่นเก็บแต้มอันนี้ได้หนึ่งร้อยแต้มอันนี้หนึ่งร้อยเหมือนกันไหม อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อย พอเล่นครบเราก็จะได้อองลีร้อยสิบหรอใช่ใช่ได้อองลีร้อยสิบ ดูค่าพลัง ใช้ได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้มารับ เดินแต้มรับก่อนเลย เราก็มาเดินใช้ลูกบอลหนึ่งร้อย สายฟรีต้องขยันเล่นนะครับทีละร้อยนี่หนึ่งร้อยแล้วก็รับของ มันได้ของหมดเลยครับของนี้มันก็สำคัญสำหรับเรามากนะครับในการทำแต่ละภารกิจเนี่ย แล้วก็เดินมาถึงตรงนี้ก็จะได้อยู่ร้อยร้อยร้อยสิบเอ็ดถึงร้อยสิบสามนะครับ ก็ในหน้าแกลเลอรี่นี่เลย ไหนดูตัวแมนยูหน่อยมีใครบ้าง มีแม็กควาย แม็กควายสามร้อยแต้ม มีแม็กควายสามร้อยแต้มครับ แล้วก็เอมบูโม เอมบูโมร้อยสิบสาม แล้วก็บูโน่นี่เลย นี่ตำแหน่งที่เราขาดครับกับตันทีมของเรา ต้องจัดอะตัวนี้ต้องจัด แล้วก็แมนยูมีใครอีกมียัฟสตัมโอ้ยยัฟสตัมน่าสนใจมาก ต้องดูว่า สายฟรีอย่างเราจะ แลกได้สักกี่ตัว แล้วก็บ๊อบบี้ชาลตันนะครับ แต่ไม่ได้ใส่การ์ดสีแดงดิ ไม่ได้ใส่เสื้อสีแดง มีบูโน่แล้วแหละที่เราอยากได้นะ สายฟรีก็ หาเล่นกิจแล้วก็ทำกันได้นะครับ ใครชอบทีมอะไรมันก็สามารถ ฟูลได้เลยนะ เพราะว่ากิจนี้อยู่กับเราไปอีกหนึ่งเดือน แล้วก็นี่ครับ มารับตรงนี้ได้อีก ทำ ภารกิจ ประจำวัน อันนี้ผมทำไปแล้ว เล่นไปหน่อยแล้ว มันก็จะได้ตรงนี้ทีละสิบนะครับ มันก็สำคัญกับเรามากนะสายฟรีนะ แล้วก็มารับตรง part นี้ได้อีกครับเนี่ยแต้มสิบ ยี่สิบเนี่ยครับ สามสิบ ห้าสิบแต้มครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ไหนดูจอมทำลายสถิติมีอะไรมาใหม่ไหนในแกลเลอรี่มีนักเตะแมนยูไหมเนี่ย วีคแรกไม่มีมีแค่ป๊อกบาร์นะ แล้วก็ใครอีกไม่มีไอ้วีคที่สองไม่มีนะครับ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะกิจนี้ แล้วก็ เสียงพากย์มาใหม่แล้วนี่ครับ การดาวน์โหลดเสียงพากย์และเอฟเฟกต์นี่เข้ามาในนี้แล้วเลื่อนหาคำว่า ภาษาไทย ผมโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ มาครับ และเรามาเปิดแพ็คฟรี สามพัน เพชรก่อนเลย ดูแพ็คซิมีอะไรมาใหม่บ้าง มี สามพัน เนี่ยแหละครับ ที่เราจะต้องเปิดสายฟรี อุ๊ย อุ๊ย หลอดขึ้นมาเยอะอยู่นะครับเมื่อกี้ ไหน ใครอะ เนเธอร์แลนด์เหรอ ซี เอ็ม แมนซิตี้ ใครอะ เลจินเดอร์ ไรเดอร์ ไรเดอร์ ร้อยสิบเอ็ด อุ้ย แลกได้ แลกได้ ไหนแพ็คอื่นมีอะไรบ้าง อันนี้หมื่นหนึ่งพันร้อยแปดถึงร้อยสิบสาม เอ้ย ร้อยสิบห้า มีอะไรอีกไหม เรื่องราวของชาติ ซูเปอร์คัพ ขายที่ท็อปอีเวนต์ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ไหนแลกเปลี่ยน มีใคร มีเชสฟาเบกัส ไม่มีตัวแมนยูนะครับ เราเราเน้นแต่ตัวนักเตะแมนยูอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ